ต่อไปนะคะบทแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ Complete each sentence with a subject pronoun นะคะแบบนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยเติม pronoun แล้วทำให้ประโยคถูกต้องนะคะ อย่างข้อที่ 1 ถ้ามีคำว่า am ถ้ามีคำว่า am เนี่ย ให้นักเรียนเลือกใช้ I เลยนะคะ เพราะว่า I ใช้คู่กับ am I am learning a new language นะคะ ฉันกำลังเรียน new language new language ก็คือภาษาใหม่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 And I must work together. You and I must work together ก็คือเธอและก็ฉันเนี่ยจะต้องทำงานด้วยกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 Look like things are starting to look up. มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับเริ่มต้นขึ้น อันนี้ใช้คำว่า it นะคะ It look like things are starting to look up นะคะเอาครูขอเติมก่อนนะคะ You it นะคะ It look like things are starting to look up. ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ Grew to be the tallest tree in the forest ก็คือโตขึ้นไปเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สุดในป่า ดังนั้นข้อนี้ก็คือคำว่า it นะคะ it นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 John love animal นะคะ จอห์นรักสัตว์ จอห์นเป็นคนรักสัตว์ ฉะนั้นเขาพูดถึงจอห์นนะคะ จอห์นคนเดียวใช้คำว่า he. John love animal. He has a dog named Tiger นะคะ จอห์นเป็นคนที่รักสัตว์ เขามีสุนัขตัวหนึ่งชื่อว่า Tiger นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 A female lion is called a lioness. สิงโตตัวเมียนะคะ เราจะเรียกว่าแม่สิงโตนะคะ lioness ก็คือเพศเมีย สิงโตเราใช้คำว่า it นะคะ ใช้คำว่า it แต่ในที่นี้เนี่ยนะคะ นักเรียนอาจจะใช้คำว่า she ได้ เพราะเรารู้เพศของเขาแล้วนะคะ ว่าเขาเป็นสิงโตตัวเมียนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 Olivia and I play tennis usually. Olivia แล้วก็ฉันเราสองคนก็เป็นคำว่า we นะคะ ต่อไป Yesterday I met a nice girl. เมื่อวานนี้ฉันเจอเด็กผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ เด็กผู้หญิงหนึ่งคน เด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือคำว่า she นะคะ She was very nice นะคะ Yesterday I met a girl and she was very nice นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ I asked Susan, will you นะคะ ใช้คำว่า you นะคะ I asked Susan, will you go with me? นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ The photographer went into the jungle as they want to film a tiger นะคะ A photographer ก็คือช่างภาพ มีช่างภาพหลายคนด้วย ฉะนั้นก็ใช้คำว่า they นะคะ They want a film a tiger ก็คืออยากได้เรื่องราวหรือสารคดีเกี่ยวกับเสือนั่นเองนะคะ มาอ่านประโยคอีกหนึ่งครั้งนะคะ I am learning a new language. You and I must work together. It looks like things are starting to look up. It grew to be the tallest tree in the forest. John loves animals. He has a dog named Tiger. A female lion is called a lioness. It takes care of newborn cubs. Olivia and I play tennis. Usually we play on Sunday. Yesterday I met a girl and she was very nice. I asked Susan, will you go with me? The photographer went into the jungle as they want to the film a tiger.